นี่คือการรวมธาตุพลังทั้งหมด และนี่คือพลังของฉัน พายุไซโคลน เออฮ่าฮ่าข้าตอนนี้แข็งแกร่ง และสุดยอด ไม่มีใครเทียบได้ แน่นอน แน่นอนว่าไม่มีใครเทียบได้อ่า แหม เออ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 โอ้ยเออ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 อ่าโอเคกูรอด โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ รอดอะไรเฮ้ยโอ้ยไม่ได้ แโอ้ย โอ้ยตื่นเลยเกิดอะไรขึ้นโอ้ย disable gravity อย่างนี้กูโกงได้ดิ เฮ้ยเออออกโกงไม่ได้โอเค เฮียเป็นแอคมิง เอา ว้า ได้ดิแม่งไอ้กดเอ้ย เว้ยอวกาศ ไปไปยังไงก่อน โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้เชดน่ากลัวจัดเลย มึงพากูไปไหนเนี่ยถ้ากูไม่ว่าอะไรนะกูขออนุญาตไอ้เหี้ย เออโอ้ยมันมืดโอ้ย ไอ้เหี้ยโคตรเบาอะ เออ เออ ไข่นี่เกี่ยวเหี้ยอะไรอยากรู้โอ้ยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าไปเข้าไป เจเค อืมอืมจำลองกันเป็นไข่อีเตอร์เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอ้เชิดแมน ออกไง เออ ไปต่อ เฮ้ยโอ้ไอ้เหี้ยตกแมปเลยอย่างนี้ต้อง gravity อืม ไม่มีใครสามารถทำให้ฉันไอ้นี่ได้โอ้ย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 หมื่นหมื่นหมื่นไอ้เหี้ย โอเค ฉันบินได้เว้ยอ๋อ โอเค โอเคเหี้ยอะไรแล้วโอ้ย ระเบิด เหี้ยแล้วไอ้คนนั้นใครอยากคลิกตัวมันวะ ไปไปไป บินบินบิน บินขึ้นไป ไอ้เหี้ยกูอยากเห็นว่าไอ้นี่ใคร เฮ้ยเฮ้ยบิน ไปไหนแล้ววะ มันล่วงไปไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย โอ้ยอ่ามีมีพวกนั้นใช่ไหม โอ้ย เอ้าลอยอ่ะ เหี้ยแบ็คแอคมีไงอยากโกงอ่ะ จะใช้ไม่ได้รอกี่นาที เดี๋ยวอยากยิงคนเนี้ย ไอ้เหี้ยโอ้โอ้โอ้เหี้ยมีตัวกระเด็น เฮ้ย slow ไหน โอ้ย slow motion เออ ไฟไฟเวอร์เกินอย่างเงี้ยเหรอ ว้าว ยังไงก็ต้อง อืม โดนป่ะมันอะเย็ดเคไม่โดน โอ้โน โอ้ย ไอ้มันใช้อะไรใส่เกอ อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ย <laughs> กูไม่เป็นมันไม่เป็นไรเลย นี่นี่ <laughs> เอ้ เอ้ มึงพากูไปไหนอย่าพึ่ง พากูไปเลยเอาเลยฉันก็ติดกับแกะ <laughs> เออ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 โอ้ยโอ้ยนี่กูพาเพื่อนติดขอโทษด้วยนะ ไรโดนวีเชได้ <laughs> กาบากีไอ เป็นไง เพื่อน นี่ไงสัตว์ เฮ้ย เอย ว่าไปไหน โอ้ย โอ้เขาเหมือนไม่สนใจเลยเลย เอ้ยเพื่อนสนใจเอ่อนี่ไหม ทำอะไร อย่าทำอย่างนั้นกับฉัน อย่าทำอย่างนั้นกับเพื่อนเอ้าหมดแล้วเหรอโอ้โหแย่ว่ะ มันหมดแล้วใช้ไม่ได้แล้วอ้าวไปไหนแย่อดเลย โอ้ทำไมวะ อุ้ยฮะ อะไร big bomb gravity bomb อยากอยากลองใส่ใครสักคนหนึ่งอะ gravity bomb โอ้ โอ้ยเหี้ย Made in China มาไป เออ <laughs> โอ้ยไปแล้ว เอาเอาเหี้ยยังอยู่เฮ้ยได้ไงวะไอ้สัตว์นี่เนี่ย โธ่มัน unlimited แล้วอ่ะมันจำกัดอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยอย่างเงี้ยต้องอัปเบคาบ้าใส่เออ เฮ้ยเอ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 าเอาเอาติดกู มึงทำอย่างเงี้ยกูเหรอมานี่มานี่มันตัวกู นี่ไงไอ้สัตว์ เฮ้ยโอ้ยกลางลมบูมแมลง เฮ้ย เล่นอะไรกันไอ้เหี้ย เฮ้ยบูมแมลง ไปถึง ปล่อยกูได้เด้อย่างงี้ต้องไม่ไงสัตว์ ปล่อยกูได้เด้แม่ง ก็ต้องพาเองอ่าอย่างนี้ใช่ไหมมึง มึงโอ้ยมึงทำอย่างนี้ใช่ไหมมึงเคยเห็นซุปเปอร์ฮีโร่เขาทำกัน <laughs> เข้าไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยดื้อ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  นี่ไง แก Star Finger กูดาว ไอ้คนหนู Yeah Star Finger อย่างนี้ต้องพาแม่งไปรถไฟ เฮ้ยอะไรทำอะไรไอ้เหี้ยมานี่ไปนู่นไปไอ้เหี้ยอ้าเหี้ยกูโดนเลยไอ้เหี้ย ไปนะว้า เอ้ยโอ้ย แม่งจับกูแทนไงแต่ เดี๋ยวไปเลยเหี้ย What the fuck อะไรพวกนั้นมันอะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปช่วยไหมเพื่อน มานี่ <laughs> เอ้ยอะไร ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้า เย้เลย ทำไมกูไอ้เหี้ย ระเบิดกับกูมา เฮ้ยอย่างงี้ต้องโอ้ย ทำอะไรกู เดี๋ยวราชาแซมไอ้หนู เออกูไว้ไอ้เหี้ยนี่ไง เอาออกเกมเหรอเอาหาย <laughs> มันไม่ใครไปใกล้รถไฟเฮ้ยฉันเห็นละ กำลังไปรถไฟ เดี๋ยวก่อนครับนายจะไปไหนเหรอมานี่เคยเห็นฉาก Invisible ไหมตายไปไอ้เหี้ย โอ้ ขอโทษนะน้องพอดีพี่โหดไปหน่อยอ้าวทำอะไรกูกู ไปแล้วไอ้เหี้ยมันจะจับกูเว้ยกูบินเลยดื้อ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 แล้วมีหุ่นยนต์ด้วย จริงไหมเนี่ยเอ้า ไม่ว่าแกจะไปไหน ฉันจะใช้สิ่งนี้ คนใหม่มาวะ <laughs> แกล้งเหรอแกล้งเหรอ ฮะไอตรงนี้มันไม่มีใครเล่นหรอไอ้เหี้ยเพราะไม่ มันไม่มีเหี้ยอะไรไง เออ เฮ้ย Ready ไหม เอ้าหลายครั้งคือไอ้เหี้ยเราคนเนี่ย เดี๋ยวต้องทำตามคือดือเอ้ย นี่ไง ไอ้ไอ้ ของกูไม่ค่อย work เท่าไหร่ เอ้ยโอ้ยโอ้ยเอเลี่ยนมีจริง ไปเบิ่ง เฮ้ยอย่าไป เออ ไปไปสัตว์อย่า อย่า ไอ้ โอ้เชด กูสายนี่แล้วแม่งจับได้โดนทั้งคู่ไอ้เหี้ย แต่สตูปิดตื้อดื้อ นี่ไงไอ้ซุปเปอร์ฮีโร่ <laughs> คนแม่งเลย Holy shit เออ เฮ้ยโอ้อ้าวเหี้ยโอ้ไอ้ควย อ๋อตามเมาส์เหรอ โอเคเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ใครมันจะได้วะกูไม่เล่น โอ้ยเหี้ยขึ้นตารางอย่างงี้กูแพ้ไม่ได้แล้ว นี่ไงเออโห เฮ้ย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 โน เธอได้ก้าวไปไหนอ่ะ โอ้ย โอ้ยโนโอ้ยพากูไปไหนเนี่ยเอ้ยเพื่อ นี่กูโดนอะไรเนี่ยยูโร บินไปเลยเหี้ยข้างในมีอะไรขอเบิ่งเย็ดเค ข้างในไม่ไม่ไม่เฟกว่ามันมีของจริง คืออะไรวะน่ะ เฮ้ย น่ะ ไอ้เหี้ยหาทำรับ ยู เอฟ โอ เฮ้ย อะไร นี่ไงสัตว์ <laughs> นี่อะไร โอ้ยเอ้ยโอ้ยนี่อะไร Big Red Button ปุ่มใหญ่ดินเนอร์อาหาร ใช้ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย เออว่าแต่แกมาทำอะไรตรงนี้ฉันแนะนำว่าให้แกออกไปจากที่นี่นี่มันที่โกเฮ้ยลากไม่ได้ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เว้ย ไม่เว้ย โอเคนึกว่าจะไม่มีอะไรไอ้เหี้ยเอ้ย กูตกลงไปดีกว่าไอ้เหี้ย โอ้ no ให้กูลงไปเถอะไอ้เหี้ย นั่นแหละ เออโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ <laughs> โอเค เออเออ